สวัสดีครับวันนี้มีรีวิวพิเศษนะครับผมซึ่งเป็นแบรนด์ที่ที่ร้านไม่ได้จำหน่ายนะครับแต่ว่าเป็นสินค้าที่ลูกค้าผมเนี่ยฝากสั่งเข้ามาให้นะครับผมก็คือแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะหายากแล้วก็เก่าแก่นิดนึงนะครับผมก็แบรนด์ที่ชื่อว่า Doxa นะครับผมนี่ครับเป็นแบบนี้ เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะเก่าแก่มากๆในวงการในการดำน้ำนะครับผมก็เริ่มขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งแปดแปดเก้า นะครับผมตามหน้ากล่องแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าที่รุ่นที่สั่งเข้ามาเนี่ยคือรุ่นไหนนะครับก็จะมี manual แบบนี้นะครับผม ก็รุ่นที่สั่งเข้ามาเนี่ยอันนี้ warranty การนะครับมันจะเป็นตัวรุ่น ที่ใช้ชื่อว่า สามร้อย ที นะครับผมซึ่งเดี๋ยวจะมาดูกันว่าทำไมฝรั่งถึงได้นิยม เก็บแบรนด์ Doxa แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งรุ่นพวกนี้นะครับผม นี่คือกล่องนะครับผมของตัว สามร้อย ที นะครับเปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ สามร้อย ที เนี่ยมันค่อนข้างที่จะโด่งดังมากๆนะครับผมใน ช่วงยุคของเขาที่เริ่มทำนะครับก็คือปี หนึ่งเก้าหกเก้านะครับผมหนึ่งเก้าหกเก้าคือเป็นปีที่เริ่มทำตัว สามร้อย ที นะครับผมก็คือเป็นตัวที่กันน้ำสามร้อยเมตรในสมัยนั้นนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเขาก็ออกมา rebuild ออกมานะครับผมในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก็คือตัวนี้ สามร้อย ที ตัว rebuild ออกมาเดี๋ยวมาหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งจะอัปเกรดเข้าไปก็คือมีการกันน้ำได้ หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะครับรุ่นพวกนี้นะครับผมนี่ครับ แล้วก็สีที่มีให้เลือกเนี่ยมันก็จะมีสีที่เพิ่มเข้ามาแต่สี original จริง Doxa เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเห็นนะครับ ว่านาฬิกาดำน้ำที่หน้าปัดสีส้มหรือใช้โทนส้มเนี่ยมันเกิดในยุคนั้นก็คือเริ่มต้นจากตัวแบรนด์ Doxa แบรนด์นี้เลยนะครับผมที่ใช้การทดสอบใต้น้ำว่าสีไหนหน้าปัดแบบไหนหรือว่าสีไหนเนี่ยที่ใช้เวลาดำน้ำแล้วสามารถเห็นได้ชัดที่สุดนะครับใต้ ท้องน้ำนะครับผมก็เขาคัดเลือกออกมาแล้วก็คือจะได้เป็นสีสว่างๆทั้งหลายแล้วก็สีที่ชัดที่สุดก็คือสีส้มนะครับผม ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของตัวแบรนด์เลยคือถ้าซื้อ Doxa เนี่ยต้องขอมีสีส้มติดมานิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดส้มหรือว่าเข็มส้มนะครับผมก็ตัวนี้เป็นตัวชื่อรุ่นว่า Searambler นะครับก็คือเป็นตัวหน้าปัด silver สีเงินนะครับแบบนี้ นี่นะครับสีเงินค่อนข้างที่จะสว่างนะครับผมแล้วก็จะมีเข็มนาทีที่เป็นเข็มสีส้มพร้อมกับ marker bezel ตรงนี้นะครับผมทรงเนี่ยเราสังเกตเห็นเนี่ยหลายๆคนจะชอบคิดว่ามันเป็นทรงเหมือนทรงเต่าของทางไซโก้นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับ Doxa คือแบรนด์แรกนะครับที่ทำตัวเคสทรงนี้นะครับผมออกมานะครับผมก็คือเป็นช่วงเนี่ยครับหนึ่งเก้าหกเก้านะครับผม นี่ครับ ซึ่งไซโก้เนี่ยทำตามหลังมาน่าจะประมาณสักเกือบเกือบสิบปีนะครับ ประมาณ เจ็ดแปด ปีหลังก็ออกมาเป็นตัวทรงเต่าที่เราเรียกกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ใช้สายเหล็กนะครับ สั่งสายเหล็กมาก็จะจ่ายเพิ่มอีกเล็กน้อย มีบานพับมีตรา Doxa นะครับผมแล้วก็เป็นรูปปลาสัญลักษณ์ของแบรนด์นะครับผมตัวบานพับเนี่ยก็จะเป็นแบบสองระบบนะครับผมก็คือจะมีตัวที่สามารถขยายได้เป็น extension link สำหรับในการใส่ชุด wetsuit นะครับผมโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนข้อก็สามารถบีบตรงนี้ แล้วก็ปรับได้เลยขยาย หรือว่าหดเข้าไปนะครับผม ตัวสายก็เป็นแบบ traditional นะครับผมก็คือเป็นสายเขาเรียกว่าเม็ดข้าวนะครับผม นี่ครับ ตัวข้อกลางก็จะใช้เป็นลักษณะหน้าตาเหมือนกับเม็ดข้าวนะครับผมแล้วก็ล้อมรอบด้วยสายเหล็กที่เป็นขนาดใหญ่นะครับผมคู่มาแบบนี้นะครับผมนี่ครับฝาหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็เป็นตราของแบรนด์เขาอันนี้ก็เป็นตัวที่ใช้ไซส์นะครับ ตัวเรือนะครับ สี่สิบสองจุดห้า มิลนะครับผมไซส์ความกว้างนะครับผม สี่สิบสองจุดห้า มิล แล้วก็ความหนา สิบสี่ มิลนะครับผมมีปุ่ม Helium Escape Valve นะครับ ซึ่ง Doxa เนี่ยเขาเคลมว่าเขาเป็นแบรนด์แรกเลยนะครับ สมัย ห้าสิบ ปีที่แล้วที่ใช้ตัวของ Helium Escape Valve นะครับผมทำออกมาจำหน่ายให้กับประชาชนนะครับเป็นครั้งแรกนะครับผมแล้วก็ bezel เป็นแบบพิเศษของเขาครับก็เป็น patent ของเขาเหมือนกันที่จะมีตัววัดความลึกได้ด้วยนะครับ นี่ครับนอกจากจะมีหน่วยเป็นนาทีแล้ว นี่ครับผมอ่ามาต่อกันนะครับผม ก็ทีนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยไซส์อย่างที่บอกครับ สี่สิบสองจุดห้า มิลหนา สิบสี่ มิลนะครับ ตัวน้ำหนักค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับผมทั้งตัวสายแล้วก็ตัวเรือนนะครับ จับดูเนี่ยสัมผัสได้เลยว่านาฬิกามีน้ำหนักกลางๆพอสมควรนะครับ ดูแบบไม่ใช่เป็นตัวสายเหล็กที่เป็นกลวงนะครับผมเป็นสายแบบสายทึบเลยนะครับ เป็น stainless steel ทึบมา แล้วก็ตัวเรือนน้ำหนักดีนะครับผมใส่แล้วดูคุ้มกับราคานะครับผมเดี๋ยวผมลองทาบให้ดูนะครับ ต้องขออนุญาตลูกค้านี่ก็เป็นทรงแบบคลาสสิกนะครับ ใครที่สะสมในการดำน้ำมันก็ Doxa ตัว สามร้อย T เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่ควรที่จะต้องมีสะสมนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเป็นนาฬิกาหนึ่งในที่เป็น legend เขาเรียกว่าเป็นตำนานของการดำน้ำของโลกนะครับผมซึ่ง Doxa เนี่ยมันจะเป็นในการดำน้ำสำหรับคนที่ดำน้ำจริงๆจังๆนะครับผมแล้วก็ไปโด่งดังที่อเมริกาทางอเมริกาเนี่ย Doxa เนี่ยก็คือมีคนใช้ในการดำน้ำในการทำงานใต้น้ำหน่วยงานต่างๆเนี่ยใช้กันจริงๆนะครับในสมัยนั้นนะครับผมก็เลยจะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะสมัยก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความโด่งดังเท่ากับโรเล็กบองแปงอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่า ระยะเวลาผ่านมาเขาก็พิสูจน์นะครับว่าตัวแบรนด์เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทำนาฬิกาดำน้ำนะครับผมหน้าปัดตัวนี้เป็นสี silver นะครับก็ค่อนข้างที่จะแปลกใจนิดนึงเพราะว่าในหน้าเว็บเนี่ยตอนที่สั่งเนี่ยตัว silver เนี่ยเราจะเห็นค่อนข้างที่จะเป็นสีเข้มขึ้นมาหน่อยนึงแต่ตัวนี้เนี่ยมันมาเป็นสีออกโทนแบบเปิดมาจากกล่องตอนแรกนึกว่าเป็นหน้าขาวนะครับหน้าเป็นสีเงินที่ค่อนข้างที่จะสว่างพอสมควรนะครับผมแล้วก็เข็มชั่วโมงเป็นเอกลักษณ์ของเขาครับจะเป็นทรงแบบนี้ครับ สีดำครับแล้วก็เข็มนาทีจะเป็นสีส้มก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวแบรนด์นะครับผมที่ใช้โทนสีส้มในการผลิตนาฬิกานะครับผมมีตรา Doxa นะครับผมพร้อมกับคำว่า automatic นะครับผมตัวนี้เป็นเครื่อง อี ที เอ สองแปดสองสี่นะครับผมก็เป็นเครื่องจากทางสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดู เม็ดประยมเป็นแบบขันเกลียวนะครับผมแล้วก็ขึ้นลานมือได้นะครับ ดึงออกมานอกสุดเข็มวิจะหยุดเดินนะครับนี่ครับ ก็จะมีนี่ครับ ตัวชื่อรุ่นของเขาเนี่ย Searambler เนี่ยเอาจริงๆเนี่ย Doxa เนี่ยก็คือสี หน้าปัดเนี่ยมันก็คือการใช้ เรียกชื่อรุ่นไปเลยนะครับผมอย่างสีเงินเนี่ยเขาเรียกว่า Searambler นะครับแล้วก็รุ่นอื่นๆเนี่ยก็จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันตามสีเลยนะครับผมซึ่งตัวเคสต่างๆเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยแต่แตกต่างกันนิดนึงตรงที่แต่ละหน้าปัดอาจจะเลือกใช้เซตเข็มอะไรที่เป็นสีคนละแบบกันนะครับผม ก็นี่คือ Doxa นะครับผมเม็ดมะยมตรงนี้เป็นรูปปลา นะครับผมสีส้มเหมือนกันนะครับผมเข้าใจว่าเข้าที่มืดก็จะสว่างเหมือนกันพรายน้ำอันนี้ผมไม่ได้ชาร์จไว้นะครับ ก็นี่เป็นหนึ่งแบรนด์ที่น่าน่าสนใจนะครับสำหรับคนที่สะสมนาฬิกาดำน้ำนะครับผมซึ่งนี่ก็คือเป็นแบรนด์แบบ legend เลยเป็นแบรนด์ในประวัติศาสตร์ของการดำน้ำโลกนะครับก็วันนี้เอามารีวิวให้ดูเพราะว่าในเมืองไทยเนี่ยไม่มีขายนะครับผมถ้าจะสั่งเนี่ยก็คือต้องสั่งมาจากสวิตเซอร์แลนด์เท่านั้นหรือว่าสั่งตาม dealer ที่อยู่ในเอเชียหรือประเทศอื่นๆนะครับซึ่งหาค่อนข้างยากมากลูกค้าที่ฝากสั่งเขาก็จะสะสมในการดำน้ำค่อนข้างเยอะนะครับผมเขาก็นี่คือหนึ่งแบรนด์ที่ควรจะสะสมนะครับสำหรับคนที่เป็นคอในการดำน้ำโดยเฉพาะครับก็วันนี้เท่านี้นะครับผมเอามารีวิวให้ดู Doxa Sub สามร้อย T Searambler ครับขอบคุณมากครับ